เราจะมาพูดเรื่องมะม่วงไทโยโนะ หรือมะม่วงไข่พระอาทิตย์สายพันธุ์แท้ ดูกันอย่างไร และสายพันธุ์ปลอมดูอย่างไร ว่าด้วยเรื่องต้นกำเนิดของมะม่วงสายพันธุ์นี้ เกิดที่ฟลอริดาสหรัฐอเมริกา และถูกนำเข้ามาไต้หวัน ชื่ออ้ายเหวิน ถูกนำไปที่ญี่ปุ่น ชื่อไทโยโนะทามาโกะหรือมะม่วงที่แพงที่สุดในโลก นำเข้าไทยชื่อไข่พระอาทิตย์ โดยลักษณะใบเขาจะเล็กแหลม แคบ และที่สำคัญคือขอบใบจะเป็นคลื่น สังเกตดูที่ขอบใบเป็นคลื่นหยักนะครับ ถ้าเกิดขอบใบเล็กแหลมอย่างเดียวไม่เป็นคลื่น จะคือมะม่วงไทโยโนะปลอม หรือเรียกง่ายๆคือมะม่วงไต้หวันที่ชื่อว่ามะม่วงกุ้ยเฟย โดยช่วงนี้มีการเอาสายพันธุ์กุ้ยเฟยมาหลอกขายเป็นไทโยโนะ และรับประกันว่าเป็นสายพันธุ์แท้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใบมะม่วงกุ้ยเฟยที่เขาเอามาเรียกว่ามะม่วงไทโยโนะหลอกขายกันในท้องตลาดนะครับ นี่ครับใบมะม่วงกุ้ยเฟยที่เขาใช้ขายกันหลอกขายเป็นมะม่วงไทโยโนะสังเกตใบครับ จะเล็กแหลมเหมือนกันแต่ขอบใบไม่เป็นคลื่น ขอบใบเรียบสนิท ถ้าเกิดจะซื้อมะม่วงไทโยโนะสายพันธุ์แท้ให้สังเกตที่ขอบใบเป็นคลื่นและใบเล็กแหลมนะครับ เป็นคลื่นอย่างนี้ สนใจติดต่อได้เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า หก ห้า สวนณัฐวรรณพันไม้